สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเปิดเผยถึงมติที่ประชุมคณะกรรมการกตร.เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่มีมติ 12-0 เห็นชอบคำสั่งของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อนกังวลหรือไม่ว่าจะถูกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องเอาผิดตามมาตรา 157 ว่าตนกังวลทุกเรื่องสื่อถามทุกวันและอย่างที่ตนเคยบอกไปเราปฏิบัติยึดตามกฎหมาย ฉะนั้นเราไตร่ตรองดีแล้วและก็ให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ส่วนตามขั้นตอนต้องรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือนำขึ้นทูลเกล้าเรื่องให้ออกจากราชการไว้ก่อนนายกรัฐมนตรีบอกว่าตรงนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าในขณะที่มีเรื่องร้องเรียนอยู่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ไปยื่นร้องกับกพคตร.ซึ่งอีกประมาณ30วันก็น่าจะตัดสินได้แล้วตนถือว่าเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และได้มีการพูดคุยกันระหว่างคณะกรรมการกตร.แล้วว่าเรื่องการทูลเกล้าคงพักไปก่อนรอให้กพคตร.มีมติที่ชัดเจนแล้วค่อยมาว่ากัน ก่อนหน้านี้ ผู้บัญชาการสำนักงานกตร.ในฐานะเลขานุการกตร.พลตำรวจโทอนุชาโรมยนันท์ชี้แจงกรณี ผู้ร้องขอให้กกต.พิจารณาเกี่ยวกับการปฏิบัติการบริหารงานบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าดำเนินการเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือไม่ ใน2คำสั่งคือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงวันที่ 18 เมษายน 2567 แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและคำสั่งตร. 178/2567 ลงวันที่ 18 เมษายน 2567 ให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ทั้งสองกรณีที่ประชุมกตร.มีมติเห็นชอบตามอนุกรรมการกตร.ที่อนุกตร.วินัยเสนอว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามพรบตำรวจแห่งชาติ 2565 กำหนดแล้ว พลตำรวจโทอนุชาบอกว่ากรณีที่การพิจารณายกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งนั้นไม่อยู่ในอำนาจของกตร.แต่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจที่ประชุมจึงมีมติพร้อมทั้งผู้ที่ร้องได้ใช้สิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดต่อองค์กรดังกล่าวแล้วจึงให้ผู้ร้องรอการพิจารณาของกพคตร.ต่อไป ที่ประชุมมีมติเห็นชอบและไม่มีผู้คัดค้านโดยในที่ประชุมกตร.มาประชุมทั้งหมด13ท่านจาก15ท่านโดยจะมี2ท่านที่ลาการประชุมและไปราชการอยู่ในการประชุมพิจารณาลงมติทั้ง12ท่านซึ่งไม่มีผู้ใดคัดค้านที่ประชุมจึงถือว่าให้ความเห็นชอบต่อการประชุม พลตำรวจโทอนุชาบอกว่าการดำเนินการในส่วนของกรณีผู้ที่คัดค้านหรือกรณีที่คณะกรรมการท่านใดที่เห็นว่าตนมีสภาพที่จะทำให้การพิจารณาไม่เป็นกลาง ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่กำหนดไว้ในพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองทุกประการ ทั้งนี้มติที่ประชุมเสียงข้างมากเห็นชอบว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้ว โดยคณะอนุกตรมี 19 ท่านไม่ได้อยู่ในปฏิบัติหน้าที่และมีที่ประชุมและอยู่ลงมติ 15 ท่านมีมติเห็นชอบ 14 ท่าน สำหรับกพคตรจะมีระยะเวลาพิจารณาตามที่กฎหมายกำหนด 120 วันขอขยายได้อีก 2 ครั้งขณะนี้ยังอยู่ในระหว่าง 120 วันแรก น่าเชื่อว่าน่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในกำหนด พลตำรวจโทอนุชาบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งและมีการร้องขอให้กตรในฐานะองค์กรที่มีอำนาจกำกับดูแลเรื่องการบริหารงานบุคคลพิจารณาว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือไม่และมีการมอบหมายให้อนุกตรวินัยพิจารณาและเสนอซึ่งอนุกตรพิจารณา2ครั้งแล้วเสนอขึ้นมาโดยมีความเห็นว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปโดยถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้วและกตรก็มีมติโดยไม่มีผู้ใดคัดค้านคือเห็นชอบตามที่อนุกตรวินัยเสนอดังนั้นการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องการบริหารงานบุคคลทั้งสองคำสั่งถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้ว ส่วนมติในที่ประชุมหากพิจารณาแล้วเกี่ยวข้องกับใครบ้างทั้งผู้ร้องหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพิจารณาแล้วเกี่ยวข้องจะส่งมติไปให้ทุกหน่วย พลตำรวจโทอนุชาบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของประธานกตรและดำเนินการในที่ประชุมได้มีการอภิปรายอย่างครบถ้วนและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้ยึดถือตามกฎหมายและระเบียบตั้งแต่รัฐธรรมนูญลงมาจนกระทั่งกฎหมายระดับอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้อง ส่วนการเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวเป็นคำสั่งทางปกครองการเพิกถอนคำสั่งในชั้นของฝ่ายบริหารอยู่ในอำนาจของกพคตรในชั้นของตุลาการในอำนาจของศาล สำหรับกตรมีทั้งหมด 15 คนนายชัยชัยพรหมเลิศกตรผู้ทรงคุณวุฒิและพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขรักษาราชการรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลาประชุม ที่ประชุมจึงเหลือเพียง 13 คน โดยการพิจารณาในวาระของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินออกจากห้องประชุมเนื่องจากเป็นผู้ลงนามในคำสั่งถือว่ามีส่วนได้เสีย ทำให้เหลือกตรเพียง 12 ท่าน โดยมีนายเศรษฐาในฐานะประธานนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะนายปิยวัฒน์ศิวรักษ์พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ พลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงนายประทิตสันติประภพพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนายสุภชัยยาวะประภาสพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์และพลตำรวจเอกวินัยทองสอง โดยก่อนการประชุมพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เรียกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกคนพูดคุยกันนอกรอบที่ห้องรับรองคณะกรรมการข้าราชการตำรวจบริเวณชั้น1อาคาร1จากนั้นเวลา 15 นาฬิกานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงโดยก่อนเริ่มการประชุมนายกได้เรียกพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกวินัยทองสองกตรผู้ทรงคุณวุฒิเข้าพบที่ห้องรับรองพรมนอก